นี่คือนักมวยจากประเทศอิหร่านครับมูฮัมหมัดฮีแมน วันนี้มาชกในพิกัด หกสิบหก กิโลกรัมครับ
แม่มาแบบมาดนิ่งๆครับนักสู้จากเมืองสุโขทัยครับ สายชนสิงห์บ้านดอนกฎกติกาครับยี่สิบเอ็ดกับสิบเจ็ดครับ โชว์เหนือโชว์เก่าครับอ่า จะซ้ำแบบคู่แรกไม่ได้นะครับ แม่ซ้ายกับขวาด้วย
โอ้โหบินเข่าลอยเลยครับมูฮัมหมัดครับออกได้หนักๆแรงๆทั้งคู่ขยับเข้าไปโอ้โหศอก มาแล้วครับฟันมาแล้วครับมูฮัมหมัดฮีแมน อือหือ ศอกแกก็ยังฟันไม่เลี้ยงครับมูฮัมหมัด
ตั้งศอกเข้าไปครับ โอ้สายชนนี่กะจ้วงทิ้งซ้ายเลยครับเข้าอย่าหลวมนะครับเพราะซ้ายกว้างๆเดี๋ยวก็โดนครับเดี๋ยวก็โดนครับแบบนี้
ไม่ต้องกลัวหมดแรงครับโอ้ยโดน
กลัวก็กลัวชอบก็ชอบอยากลุ้นก็อยากลุ้นครับบรรยากาศอารมณ์สีหน้าโอ้โหเจอหมัดเข้าไปครับแฟนมวยกองเชียร์ของสิงห์บ้านดอนบอกเดินใกล้ๆสิ
โดนครับ
อ่าครับออกออกก็ต้องให้แม่นนะครับสายชนซ้ายจั่วลมบ่อยๆนี่พลังมันหายนะครับ แม่เชือกยัน
โอ้โหฮุกขวา
จับเชือกครับ เนี่ยชกไปจับเชือกไปนี่ไม่ได้ครับผิดกติกานะครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ดี วิ่งเข้าใส่นะครับสายชนเกาะในเวียงดันล้มลงไปต่อยให้รู้จักแล้วครับให้จำชื่อของสายชนสิงห์บ้านดอนกลับบ้านหรืออย่างไรครับทางด้านของมูฮัมหมัดครับ
อ่า
อ่าล็อกบีดโอ้โหดูต่างคนต่างบีดฟันศอกครับ โอ้โหศอกกลับครับ แม่แต่ว่าสายชนนี่ไม่มีอาการครับ บอกให้เดินลุยเจอศอกกลับอีกแล้ว ขยับเข้าไปครับสายชนโอ้โหหมัดซ้ายครับ
อ่า
โอ้โหหมัดขวาครับ แล้วต่อยหมัดแม่นนะครับมูฮัมหมัดเรี่ยวแรงยังดีไม่มีหมดนะครับทั้งคู่โอ้โห
เอาครับ
อ้าวแม่ล้มลงไปแล้วแกยังออกอาวุธครับมูฮัมหมัดเชียร์นะครับโอ้โหเนี่ยนะครับ
อ้าวมาจนได้ครับมาจนได้ครับ
ละเลงเลือดนะครับ
เอาละครับ เลือดชโลมกายแล้วครับเอาครับ
แต่มีฮึดอีกเฮือกเลยนะครับสำหรับมูฮัมหมัดครับ อ๋อ
อ้า
เจอหมัดขวาครับโอ้โห
วโดนจนได้ครับ แม่นี่แหละครับพอหลวมพอพลาดไปเลยครับ
โอ้โหอุตส่าห์ยื้อมาได้สองยกกว่าๆนะครับ
แม่จะแย่อยู่แล้วครับมูฮัมหมัด โอ้โห พลาดแล้วครับสายชน ทำดีมาตลอดแล้วนะครับหมัดซ้ายแข้งซ้าย
เลือดกันตอนไหนครับ โอ้นี่เป็นหมัดช็อตน็อกนะครับหมัดขวาตรงเต็มๆเลยครับ กดเปรี้ยงเข้าไป
โดนเลยครับเต็มเต็ม แม่จะเข้าเส้นชัยอยู่แล้วครับมาสะดุดล้มครับจูบกำปั้น
ไฟละเลงเลือดไฟนี้ครับชัยชนะตกเป็นของมูฮัมหมัดฮีแมนครับนักมวยจากประเทศอิหร่าน